มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท นะฮะ เหรียญเงินหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยยังอยู่นะครับปีสามเก้าเอาหกร้อยนะเนื้อเงิน ออกจากวัดเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะเงินยาเขียวเนี่ย เอาหกร้อยมีสามเก้านะครับหกร้อยบาท เดี๋ยวต้องรวมทุนไปเช่าพระนะเดี๋ยวพระจะเข้าแล้วนะ นัดดูละ พระแก้วมรกตนะครับเนื้อผงน้ำมันวัดดอนดูทันตัวหลวงพ่อกวยลงในหนังสือเล่มฟ้านะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนอกวัด เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยไม่ทันนะรอบนี้มาอีกหนึ่งองค์นะครับหกร้อยบาทนะใครไวก็ปิดได้เลยนะครับ ให้สิทธิ์คนปิดคนแรก พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านนะครับเอาสามร้อยนะผงรูปเหมือนพ่อเอียสามร้อยบาท ทันตัวนะครับ พระพรหมสี่หน้าหลวงพ่ออีสัตหีบนะ เนื้อเมกพัดสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาท สร้างศาลาพิมพ์เล็กหลวงพ่อเอียเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยบาท พระสวยจมูกโด่ง สร้างศาลาสวยๆหายากนะ เนี่ยจะเอาเจ็ดร้อย เหรียญหลวงปู่สังวานนะทางอีสานเนื้อเงิน เอาห้าร้อยแล้วกันนะครับ อุดกิ่งเนื้อเงิน หลวงปู่สังวาน พระพันกว่านะพื้นที่ หลวงปู่พิมพารุ่นหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์นะครับเจ็ดร้อยบาท หลวงปู่พิมพานครสวรรค์เจ็ดร้อย หันข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับบล็อกนิยมรางคู่ หนึ่งพันหกร้อยนะครับหนึ่งพันหกร้อยผิวประหลอดนะ ทำเป็นเล่นไปสวยนะครับจมูกโด่ง ชินราชปีหนึ่งหนึ่งนะครับพระพุทธเหรียญพระพุทธชินราชปีหนึ่งหนึ่ง เหรียญเก่าพระพุทธชินราชอกเรา วรวิหารปีหนึ่งหนึ่งห้าร้อยบาท หลวงพ่อสุดเมืองทองเอาสามร้อยแล้วกันนะครับปีสองสอง สามร้อยบาท <coughs> เหรียญหลวงพระพระนเรศวรนะครับ บล็อกสี่ดาบนะครับปีหนึ่งสามพระมุ้ยเสก หกร้อยบาทนะฮะหกร้อยบาท เหรียญสี่รอบในหลวงนะครับเนื้ออัลปาก้าสวยๆได้สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาท เหรียญคุ้มเก้าเนื้อนวะห้าร้อยบาทนะครับปีสองสองปุโตปุเสก ห้าร้อยบาท หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์บล็อก ไหลจุดนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทหลังเสือหมอบปีหนึ่งเก้า พระสวยจมูกโด่งนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท ทุ่งเศรษฐีนะครับลีลายืนหลวงพ่อเต๋คงทองนะตัวหนังสือเล็กนิยมสุดนะครับแปดร้อยบาทเนื้อว่านสบู่เลือด ผสมเป็นเม็ดเลยสวยนะครับ แปดร้อยเท่านั้น เหรียญเงินหลวงพ่อคูณเนื้อเงิน หลวงพ่อคูณเงินรุ่นนี้น่าจะเป็นปีสามหกปีสามเจ็ดนะครับ โปรแกรมของโซมหาไทยนะครับกูรักมึงหลวงพ่อคูณด้วยตัวกูกูรักมึง นี่เนี่ย เอ๊ะ เอาถูกอ่านถูกนะครับ หลวงพ่อคูณเนื้อเงินเอาห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาท ไวเลยจำๆเลย พระเปิมลำพูนเนื้อดำหลวงปู่แหวนห้าร้อยบาทนะครับลดไม่ได้จริงๆตรงนี้นะเอาเท่าที่เขาต่อกันเลยนะครับห้าร้อยบาท เหรียญเอ่อพัดยศหลวงปู่นินสามร้อยแล้วกันอ่ะหลวงปู่นินเนี่ยสามร้อยนะครับเอาไวๆ ต้องการใช้ทุนไปเช่าพระเพิ่มนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ ที เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับสวัสดีครับ